การแถลงข่าวของพรักเพื่อไทยวันนี้นําโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยนะครับนายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพักและผมนายประเสริฐจันทองทองเลขาธิการพักครับสืบเนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณ9ก้นาฬิกาสานาทีพักเพื่อไทยได้มีการหาลรือพบปะกับพักกล้าวไก่นะครับณอาคารที่ทําการของพักเพื่อไทยใช้เวลาหารือกันร่วมสองชั่วโมง นะครับแล้วก็การหาลรือได้แล้วเสร็จนะครับหลังจากนั้นแล้วพรรคเพื่อไทยเองได้แจ้งผลการหาลรือแล้วก็ข้อสรุปต่างๆโดยใช้โทรศัพท์นะครับไปยังพรรคร่วมแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเดิม8พรรคนะครับถึงแนวทางของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ครับในรายละเอียดผมอยากจะขอเรียนเชิญหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับได้เป็นผู้ชี้แจง ในประเด็นดังกล่าวนะครับเจิญท่านหัวหน้าครับ <c oughs> พี่น, <c oughs> น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านกลับผมได้แพชชอนน้าสีแก้หัวหน้าพักเพื่อไทยขออนุญาตที่จะอ่านคําแถลงข่าวต่อพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อความเข้าใจอันดีต่อกันในการที่พักเพื่อไทยเองในฐานะที่ได้รับมอบภารกิจ ให้เป็นพักแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับเริ่มต้นใหม่ร่วมผ่าทางตันหาทางออกให้ประเทศเนื่องจากการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้พักก้าวไกลและพักเพื่อไทยได้จับมือร่วมกับพักการเมืองอีกหกพัก รวมเสียงได้312เสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำและเสนอคุณพิธาลิมเจริญรัตเป็นนายกรัฐมนตรีทั้ง8พรรคมีข้อสรุปภายใต้การปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากัตว์ทรงเป็นประมุขโดยมีความเห็นอย่างชัดเจน จากพักเพื่อไทยยึดมั่นในการมีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศและไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112วันที่13กรกฎาคม2566แคนดิเดตในยกรัฐมตรีจากพักคก้าวไกลไม่สามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนจากรัฐสภาได้ โดยมีเพียง324เสียงจากที่ต้องการถึง376เสียงซึ่งพักเพื่อไทยได้สนับสนุนพักเก้าไกลอย่างเต็มความสามารถทั้งการอภิปรายและยกมือสนับสนุน141เสียงแต่เนื่องจากปรากฏเงื่อนไขของพักการเมืองอื่นๆและสมาชิกวุฒิสภาไม่ยอมรับนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา มาตรา112ของพรรคก้าวไกลโดยพรรคก้าวไกลรับทราบท่าทีเหล่านี้แต่ยืนยันไม่ปรับเปลี่ยนนโยบายจึงเป็นการแน่ชัดว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพกรรคก้าวไกลจะไม่สามารถผ่านการลงมติเห็นชอบจากรัฐสภาให้ดำรงตำแหน่งได้ดังนั้นที่ประชุม8ปดพักร่วม จึงมีมติส่งมอบภารกิจแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับพักเพื่อไทยโดยเห็นชอบแนวทางให้พักเพื่อไทยหาเสียงสนับสนุนทั้งจากทางพักการเมืองนอกกลุ่มพักร่วมเดิมและสมาชิกวุฒิสภาได้เมื่อได้รับมอบหมายภารกิจพักเพื่อไทยจึงเดินหน้าเพื่อหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมจากทั้งสมาชิกวุฒิสภา และจากสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรโดยการเชิญหลายพักการเมืองเข้าหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นณนที่ทำการพักเพื่อไทยและส่งตัวแทนรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกวุฒิสภาทั้งเป็นกลุ่มและรายบุคคลพบว่านโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา112รยยังคงเป็นเงื่อนไขหลักขณะที่บางพัก และบางคนแสดงเจตนาอย่างชัดแจ้งว่าจะไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลของพรรคก้าวไกลในทุกกรณีในสถานการณ์เช่นนี้พรรคเพื่อไทยได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกลขอถอนตัวจากการร่วมมือและเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพรรคร่วมใหม่เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายก รัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยดำรงตรำแหน่งนายกรัฐมนตรีทั้งนี้พรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสินขอยืนยันชัดเจนว่าเราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา112และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมพรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวม พรรเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวมเสียงให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสมและพักก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านและยืนยันจะทำงานการเมืองในมิติใหม่ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชนในภารกิจที่สำคัญดังนี้ 1. เราจะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้และก่อให้เกิดวิกฤตวิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศโดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติโดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรกให้มีการทำประชามติและจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือส,อสรอ ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อนำเนการแล้วเสร็จรัฐบาลจะคืนอำนาจให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ 2. นโยบายที่พักเพื่อไทยและพักร่วมได้นําเสนอต่อพี่น้องประชาชนซึ่งมีความคิดเห็นสอดคล้องกัน อาทิกฎหมายสมรสเท่าเทียมกฎหมายสุราก้าหน้าการปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพและกระบวนการยุติธรรมเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจผลักดันการกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันทางการค้า ที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรมเป็นต้นในฐานะพักแกนรนำรัฐบาลพักเพื่อไทยพร้อมที่จะผลักดันร่วมกับพักร่วมเพื่อให้นโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนดำเนินการได้ประสบผลสาเร็จพักเพื่อไทยขอแสดงความจริงใจต่อเพื่อนมิตรทุกพักการเมืองและสมาชิกวุฒิสภา รวมทั้งพี่น้องประชาชนว่านี่คือแนวทางที่จะรักษาสถาบันสำคัญของชาติให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศและช่วยผลักดันความต้องการของประชาชนภายใต้ข้อจำกัดและเส้นทางที่ยากลำบากนี้ไว้ให้ได้เพื่อให้ภารกิจนำพาประเทศพ้นวิกฤตสร้างสรร์ประชาธิปไตยแก้ไขความขัดแยง้ง คืบหน้าอย่างมีในยะสำคัญปลดพันธนาการจากกลไกที่ไม่ปกติให้คืนสู่ความปกติและใช้ประสบการณ์และความสามารถของบุคลากรของพักเพื่อไทยเร่งแก้วิกฤตทางเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยเร็วภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งเป็นกติกาสูงสุดจากอำนาจของประชาชน จึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกันพักเพื่อไทย2ส,สิงหาคม2566ขอบคุณครับ,รบช่วงนี้มีคำถาม <lok ais. S 1> เ่ิญครับเอาสองคำถามนะ คำถามแรกเรื่องของโบวตวันที่4ก่อนกันเลยกันนะครับเรื่องโหวตวันที่4เนี่ยเราเองได้พูดคุยกับพรรคก้าวไกลนะครับภายใต้ข้อตกลงและเห็นพร้องต้องการว่าเป็นเอกสิทธิ์นะครับของพรรคก้าวไกลที่จะลงคะแนนหรือไม่ลงคะแนนให้พรรคเพื่อไทยขึ้นกับเอกสิทธิ์ของสสแต่ละท่าน หรือมติของพรรคข้าวไก่ก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราได้พูดคุยไว้นะครับอีกคำถามหนึ่งสำหรับเรื่องของพางรุพรรครุ่มใหม่เน้็ต้องขออนุญาตนะครับจะมีข่าวให้กับพี่พี่น้องๆน่าจะภายในพรุ่งนี้ครับ ถามว่าสวจะโบวให้เราไหมนะครับด้วยข่าวที่เราถแถลงวันนี้นะครับและแนวทางที่ชัดเจนในการที่เราแสดงเจตนารมณ์ต่อข้อกังวลน,นะครับของสวรหรือแม้กระทั่งสสหลายพักกันเมืองเนี่ยเรามั่นใจว่าภายใต้เงื่อนไขที่ถแถลงไปก็น่าจะเป็นข้อมูลประกอบกับการตัดสินใจของ สวนะครับที่เขาเคยมีเงื่อนไขเดิมๆไว้เนี่ยเราพยายามลดเงื่อนไขเหล่านั้นทั้งหมดนะครับก็น่าจะเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะทําให้สวลงมาให้ความเห็นชอบกับเราได้นะครับรอพรุ่งนี้ครับร่อนขึ ก็เก <Cornell. S 2> ินครึ <not S 2> <c oughs> ่งนะครับสามารถบริหารสามารถบริหารประเทศได้ก็ขณะนี้เรากําลังทํางานอยู่นะครับกําลังทํางานอยู่คาดว่าพรุ่งนี้เราน่าจะสามารถแถลงผลการจัดแถลงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ได้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยท่านรอดูพรุ่งนี้ได้เลยส่วนวันเวลาและสถานที่เราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง สำหรับบรรยากาศการพูดคุยเมื่อตอนเช้าที่ผ่านมานะครับเราเองประชุมเริ่มประชุมข้างมงครึ่งถึง11บเอโมงสี้ใช่เวลาพอสมควรบรรยากาศพูดคุยเป็นไปได้วยดีครับข้าวไกลเขาก็รับฟังได้ดีนะครับเขาก็ยืนยันว่าเขาเองเนี่ยต้องการความชัดเจนจากพรรคเพื่อไทยเราจริงอยู่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนเรื่องของการนัดหมายความเข้าใจต่างๆนะครับซึ่งเป็นการสื่อสารภายในของแต่ละพรรคไปอันนั้นเราก็ทําความเข้าใจกัน โดยสรุปนะครับมันไม่ใช่เป็นการบอกเลิกไม่อยากจะใช้สัพทั่วไปเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับจะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นจริงๆที่เราต้องชี้ถึงเหตุและผลในการที่จะต้องแยกมาจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลนะครับก็ดผมเรียนอยีกนิดหนึ่งนะครับจริงๆเราได้พยายามชี้แจงในประเด็นที่สมาชิกของพรรคก้าวไกล ได้ได้เรียกหรือได,ได้ได้แสลงเกี่ยวกับว่าเราเหมือนกับดึงเวลาจนถึงนาทีสุดท้ายแล้วก็ทําให้เกิดปัญหานะครับจะเหมือนกับหอกให้พักเก้าไกลโหวตให้เราแล้วก็ไม่ดําเนินการไปตามที่มันตรงไปตรงมาเนี่ยเราก็ได้เรียนชี้แจงกับพรกเก้าไกลแล้วว่าที่เราช้าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราดึงเวลาเราได้รับการร้องขอจาก แกนนาพักก้าวไกลให้เรารอจนถึงห้าทุ่มของคืนวันที่สามสิบเอ็ดพราะนันทุกอย่างที่ช้าเนี่ยช้าจากการที่มีการหาลรือมาเรารอจนถึงเที่ยงคืนไม่มีการติดต่อกลับมานะครับเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งเราก็เริ่มดําเนินการตามกระบวนการของเราถือว่าการตกลงเจรจามันไม่ยุติเพราะฉะนั้นในการคุยกันทั้งหมดเนี่ยเราได้คุยกับพรกก้าวไกลอย่างต่อเนื่องมาตลอดแต่อาจจะเป็นปัญหาการสื่อสารภายในที่ แกนนําสําคัญได้พูดคุยกับเรากับสิ่งที่สมาชิกออกมาต่อว่าต่อขานหร,หรือกล่าวหาเราตรงนี้เราก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ถือสาอะไรแต่คิดว่าเขาต้องคุยเข้าใจแล้วก็ชี้แจงตรงนี้ด้วยแล้วเราได้ชี้แจงกับตัวแทนเข้าไปว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เกิดจากเราดึงเกมทั้งหมดการประชุม8ปดพักร่วมก็ดีการประชุมหลายๆเรื่องก็ดีเนี่ยที่มันดีเลยไปหรือพูดความชัดเจนไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราถูกร้องขอให้รอจนถึงห้าทุ่มของวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับแล้วเราก็รอถึงเที่ยงคืนก็ไม่มีการติดต่อวันที่หนึ่งเราจึงเริ่มดําเนินการตามกระบวนการของเราและก็วันนี้ก็ได้เป็นการข้อยุติทําตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นได้แถลงที่แจงกับพรรคเก้าไกลตามที่หัวหน้าได้พูดไปแล้วและก็ได้โทรศัพท์เรียนชี้แจงกับเจ็ดอีกหกพรรคร่วมนะครับทั้งหมดว่าเราจําเป็นต้องต้องเลือกทางเดินที่จะเสนอการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ เพื่อให้มันสามารถขี้คลายวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นได้เราเราชี้แจงครับเราชี้แจงแค่ว่าเราเราจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็สําหรับการจะเกิดขึ้นใหม่หรือย,อยังไงก็เป็นกระบวนการที่ต้องคุยกันนะครับไม่ได้หมายความว่าจะดึงหกพักหรือไม่ดึงหกพักไม่มีอะไรทั้งสิน้น <6 S 2> ก็ตอนนี้ทั้งแปดพักก็รับรู้เรียบร้อยแล้ว <ขอ S 2> ผมเดี๋ยวเด,ดี๋ยวนะฮะผมขออนุญาตเสริมกรณีแปดพักนะเพิ่นว่าเดิมเนี่ย เข้าใจว่าหลายฝ่ายคงจะเฝ้ามองว่าเราจะเรียกประชุม8ปดพักหรือไม่นะครับครั้งนี้เนื่องจากข้อจากัดด้านเวลาแล้วก็สถานการณ์เพื่อไทยจึงได้ตัดสินใจนี่ได้โทรศัพท์ไปพบไปหาเลขาธิการพักทุกพักนะครับโดยมีสาระสําคัญดังนี้นะครับที่เราได้แจ้งไปเราได้แจ้งแต่ละพักร่วมแกนนาในการจัดตั้งรัฐบาลเดิมนะครับในประเด็นหลกัลกๆประมาณ3ประเด็นด้วยกัน นะครับเรื่องแรกพรรคเพื่อไทยได้แจ้งถึงเหตุผลเลือความจำเป็นในการจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพัรคเก้าวไกเป็นพัรคร่วมรัฐบาลในการจัดตั้งครั้งนี้นะครับเราได้ชี้แจงในรายละเอียดถึงความเป็นมาและการทำงานต่างๆที่พัรคได้ทำไปนะครับเรื่องที่สองที่เราได้แจ้งพักร่วมนะครับก็คือเป็นกรณีที่ในกรณีพักร่วมอื่น นะครับจะตัดสินใจอย่างไรนะครับว่าจะาร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วมนะครับอย่างไรนั้นขอให้เป็นดุลพินิษของแต่ละพักนะครับถ้าเห็นว่าแนวทางที่เพื่อไทยได้นำเสนอไปเนี่ยาสามารถเข้าร่วมได้พักเพื่อไทยก็มีความยินดีนะครับที่จะร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับสุดท้ายนะครับ ในการประเด็นคำถามที่มีหลายฝ่ายบอกว่าเรื่องการโบสของก้าวไกลเนี่ยว่าจะโบสช่วยเพื่อไทยหรือไม่ช่วยอย่างไรเนี่ยเราได้แจ้งไปยังพักร่วมบอกว่าแจ้งเพื่อทราบว่าในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของทางก้าวไกลเองนะครับพรรเพื่อไทยเองเนี่ยไม่อาจที่จะไปจะไปแสดงความคิดเห็นอย่างไรได้นะครับเนื่องจากว่าก้าวไกลเขาอาจจะมีมติหรือไม่มีมติอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ในเรื่องนี้ก็ก็เป็นเอกสิทธิ์ของทางก้าวไกลเองนะครับและเรียนเพิ่มเติมว่าตามที่ท่านหัวหน้าได้พูดเมื่อสักครู่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่3เข้าใจว่าประมาณช่วงบ่ายนะครับเราจะมีถแถลงการอย่างเป็นทางการในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับสถานที่วันเวลาสถานที่เดี๋ยวจะแจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทราบอีกครั้งหนึ่งครับผมเพิมเ่มเติมเท่านี้ครับ บางพักตอบรับมานะครับบางพักก็ยังยังไม่มีท่าทีนะครับบางพักตอบรับมาแล้วครับ <c oughs> ขอขอรอดูพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ <c oughs> เราจะแจ้งถามว่ามั่นใจไหมกรณีพักเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล <c oughs> จะทำหน้าที่เป็นรัฐบาลนะครับ นำพาประเทศชาติบ้านเมืองให้ให้รอ,อดพนด้นหรือแก้ปัญหาต่างๆไปได้2เรื่องหลักนะครับเรื่องแรกสุดเนี่ยเราเอาขั้นตอนกันเลือกนายกรัฐมนตรีก่อนในรัฐสภานะครับขั้นตอนนี้เรามั่นใจว่าเราน่าจะประสบผลสำเร็จนะครับน่าจะได้รับเสียงเกิน375เสเสียงในขณะนี้เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในนามของพรรคเพื่อไทยหลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาจัดตั้งรัฐบาลจริงอยู่ครับด้วยสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันมันมีข้อจํากัดมากในการที่จะรวบรวมเสียงให้ได้มากพอตามที่เราต้องการรัฐบาลที่มีความเข้มแข็งก็น่าจะเกิน300เสียงขึ้นไป300-320ถึง320นี่นะ,ะน่าจะเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งที่สุดนะครับแต่ว่าภายใต้ข้อจํากัดเนี่เรามีมีข้อจํากัดตรงนี้ก็จะพยายามหาเสียงสนุนให้ได้มากที่สุดนะครับบนพื้นฐานของ การทํางานที่เราเชื่อว่านยโยบายที่เรานําเสนอนะครับและพฤติการพฤติกรรมความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการนะครับประกอบกับพักร่วมฝ่ายค้านที่เขามีหน้าที่ที่ตรวจสอบเราเนี่ยถ้าอยู่ในกติกาที่เขาเห็นว่าเราทํางานจริงนะครับอย่างที่เราเขียนไปเนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถทํางานให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้นะครับสามารถแก้ปัญหาที่เป็นวิกฤตต่างๆได้ โอเคนะครับเดี๋ยวท่านท่านท่านเลขานิดหนึ่ง <c oughs> ผม,มอยากเรียนสรุปให้ชัดเจนอี่งที่หนึ่งครับว่าการตกลงกันครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลไม่ใช่การเกลี้ยเสียทางการเมืองเราต่างคนต่างจะทําหน้าที่ยืนยันได้ว่าข้อแรกเนี่ยการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนาในการจัดตั้งครั้งนี้จะไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมอยู่ในการจัดตั้งด้วยอันที่สองนะครับ การการแก้ไขมาตรา112กับการเรื่องนโยบายต่างๆนโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนไม่ว่าจะเสนอโดยพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายรัฐบาลถ้าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เรายินดีที่จะผลักดันด้วยไม่ได้คิดว่าเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและจะต้องยืนอยู่ตรงข้ามกันเสมอส่วนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยสําหรับพรรคเพื่อไทยขณะนี้ก็คือ เรายืนยันว่าเราไม่สนับสนุนกฎหมายมาตรา112นะครับเรื่องที่สามก็คือว่าพักเพื่อไทยนะครับก็จะทำหน้าที่ในการที่จะใช้ประสบการณ์ความสามารถของเราในการแก้วิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตทางการเมืองทั้งหมดให้เกิดขึ้นเพราะเราประเมินว่านี่คือปัญหาเร่งด่วนที่ต้องเริ่มํำเนินการและการจัดตั้งรัฐบาลที่แล้วเสร็จเราจะดำเนินการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจ และทางการเมืองทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้เข้าสู่ระบบปกติทั้งหมดนี่คือสาระสําคัญของการที่เราดําเนินการมาทั้งหมดแล้วก็จะจัดการเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลในข้างหน้าเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับข้อที่จริงรอฟังพรุ่งนี้เลยครับเราเตรียมไว้ทั้งหมดนะครับ เราตอบพรุ่งนี้แน่นอนครับไม่ผิดอะไรนะฮะพรุ่งนี้รู้ครับพรุ่งนี้รู้เดี๋ยวผมจะลงคําถามเดี๋ยวผมจะลงคําถามเดี๋ยวไมเขียนผิดอีกรอฟังพรุ่งนี้โอเคคําถามนึงตอบล้รอฟังพรุ่งนี้ชัดเจนแน่นอนปิดประตูหมายถึงเอามาร่วมรอฟังพรุ่งนี้เลยครับรอฟังพรุ่งนี้ฮะ เรื่องแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยด้วยความคาร,รบจริงๆเราเขียนไว้เฉพาะเรื่องของการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรอ,องประธานนะครับข้อบังคับและตัวรัฐธรรมนูญเองตัวกฎหมายที่เกี่ยวข้องข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการเรื่องในยกนี้ไม่ได้เขียนไว้นะครับสังเกตทุกครั้งจะไม่มีนะครับมีครั้งนี้ที่ที่ทางผู้เสนอชื่อนะครับเขามีความประสงค์อยากจะแสดงวิสัยทัศน์นะครับอันนี้ก็ขึ้นกับความเหมาะสมแต่ละครั้ง พรุ่งนี้เนี่ยกรณีของคุณเศรษฐาเนี่เขาไม่ได้เป็นสสนะครับเป็นคนดิเดตนายกเราก็เห็นว่าคุณเศรษฐาเข้าที่ปรึกษาหารือกันนะครับเขาจริงๆเขาพร้อมที่จะตอบทุกคําถามนะครับพร้อมที่จะแสดงในสิ่งที่ทุกคนมีข้อสงสัยแต่ว่าด้วยความที่อาจจะไม่สะดวกนะครับแล้วก็เข้าไปในสภาเนี่ยมันอาจจะมีประเด็น ที่เป็นประเด็นอื่นๆที่เราคาดการคาดคิดไม่ถึงนะครับท่านเองก็อยากจะขอว่าจะไม่ขออนุญาตเข้าไปแต่ทีมงานคนที่เป็นผู้แทนาัษฎรนะครับกรณีมีพาดพิงในฐานะที่เป็นแคนดิเดตของพรรคเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเอาข้อมูลต่างๆนําเสนอและชี้แจงกับที่ประชุมได้นะครับแนวทางจะเป็นอย่างนั้นครับ ไม่แสดงความเป็นห่วงอะไรครับไม่แสดงความเป็นห่วงอะไรก็มีข้อสอบถามเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมต่อหนนี้นะครับไม่มีครับเราเองไม่ได้ร้องขอต้องเน้นเลยครับเราเองก็ไม่ได้ร้องขอเราก็รักษามารยาทพอสมควรนะครับนะครับส่วนเอกสิทธิ์ของแต่ละสสอแต่ละคนก็แล้วแต่ ไม่เป็นไรครับเร่ต้อง<ร>ย <Stef> องรับไปได้ไดครับ,รบว่าเขาบวตก็ได้ไม่บวตก็ได้ <1> 1> เราเดําเนินการตามที่เรากําลังจัดการอยู่วันที่สี่นี้จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นอย่างไรวันที่สี่ครับดูผลวันที่สี่เลยมั่นใจครับ <1> <1> มั่นใจอันนี้ผมตอบแทนเลย <1> <1> <1> <1> มั่นใจครับ ณนะตอนนี้ท่านเลขานั่งอยู่ตรงนี้อยู่นะครับก <ijo plays> ็วันนี้แกนนาเราจะทํางานต่อนะครับหลังหลัจากลงตรงนี้ครเบาเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมคะไม่มีทุกภัคครับตอนนี้ไม่มีการคุยเรื่องเงื่อนไขใดๆแต่ว่าเป้าหมายเราคือต้องได้นายกรัฐมนตรีก่อนไม่แย้มหรอกครับขณะนี้เราคือตั้งนายกรัฐมนตรีได้ แล้วก็ค่อยมาว่ากันในเรื่องการการจะร่วมกันจะตั้งรัฐบาลอย่างไรเพราะทุกคนรู้ว่าการจะตั้งรัฐบาลครั้งนี้คือการจะตั้งรัฐบาลที่จะแก้วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจและวิกฤตการณ์การเมืองที่เกิดขึ้น,นไม่ใช่มาตกลงกันว่าจะรักษาประโยชน์อย่างไรหรือแดังเค้กันยังไงไม่ใช่เลยครับค่ะถา,ามว่าจะจบภายในรอบเดียวหรือวันเดียวไหมนะครับ ขนาดนี้ได้ผมเองมีความมั่นใจว่าจบในวันวันเดียวนะครับแ้าก็ได้นายกครับไม่ใช่จบแล้วไม่ได้นะจบแล้วได้รงไงครับ,บโอเคนะครับเราต้องพร้อมครับเราต้องพร้อมก็จะดีฮะที่จะตอบกับสังคมทุกอย่างบอกให้ภาพพวกนี้ออกก่อนเป็นไปโดยธรรมชาติ และทุกอย่างก็มีเหตุผลแล้วก็สามารถมีคำตอบได้พรุ่งนี้ทราบครับครับโอเคนะครับ,รบสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ